ไตโคเดอร์มานี่นะครับเป็นเชื้อราที่ควบคุมเชื้อราด้วยกันเอง จะใช้ในการควบคุมโรคที่เกิดกับพวกพืชผักต่างๆ สารซุปเปอร์ พด.3 เป็นเชื้อราไตโคเดอร์มา แต่วันนี้เราจะมาขยายจากสารเร่งซุปเปอร์ พด.3 นี่นะครับสำหรับวิธีการทำนะครับแล้วก็เทน้ำตาลครึ่งกิโลใส่น้ำลงไป 10 ลิตร เทสารเร่งซุปเปอร์ พด.3 เนี่ยลงไปผสม ปกติแล้วสารเร่งซุปเปอร์ พด.3 1ซองเนี่ยเราจะขยายได้ 20 ลิตร แต่พอดีเราจะทำ10 ลิตร แล้วก็ใส่ลงไปประมาณครึ่งซอง หลังจากนั้นเราก็คนอีกรอบหนึ่งเติมลำเนี่ยเราจะใช้วิธีการโรยคือลำอ่อนเนี่ยเราก็ใช้เป็นอาหารเลี้ยงไตโคเดอร์มาปิดฝาถังเก็บถังหมักไว้ในที่ร่มประมาณ 3-4 วัน เราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย นี่นะครับตัวอย่างที่พร้อมจะใช้งานแล้ว เราก็จะเอาน้ำเนี่ยไปผสมน้ำในอัตราส่วน 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนำไปใช้ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่า ส่วนพวกเชื้อราต่างๆ ราน้ำค้าง ราสนิม เราก็จะใช้วิธีการฉีดพ่น เราจะใช้อัตราส่วนที่ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ถ้าท่านมีสารเร่งซุปเปอร์ พด.3 สามารถที่จะขยายแล้วก็ใช้แทนเชื้อไตโคเดอร์มาได้เลยนะครับ เพราะว่าสารเร่งซุปเปอร์ พด.3 เนี่ยประสิทธิภาพค่อนข้างจะสูงมาก ถ้าทำแล้วเนี่ยรับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขยายเชื้อไตโคเดอร์มานะครับจากสารเร่งซุปเปอร์ พด.3 ไตโคเดอร์มานี่นะครับเป็นเชื้อราที่ควบคุมเชื้อราด้วยกันเอง เรานำมาใช้เนี่ยเราจะใช้ในการควบคุมโรคที่เกิดกับพวกพืชผักต่างๆ ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับที่เกิดจากเชื้อรานะครับสารซุปเปอร์ พด.3 เป็นเชื้อราไตโคเดอร์มาจะมีหลายตัวที่รวมกันอยู่ในนี้นะครับแต่วันนี้เราจะมาขยายโดยการขยายแบบไตโคเดอร์มาเป็นแบบน้ำจากสารเร่งซุปเปอร์ พด.3 นี่นะครับการขยายเชื้อไตโคเดอร์มานี่นะครับเราจะทำได้ตัวแบบแห้งแล้วก็เป็นแบบน้ำแล้วก็ที่มาของไตโคเดอร์มาเนี่ยเราอาจจะมีเป็นหัวเชื้อไตโคเดอร์มาเลย หรือว่าเราจะใช้เป็นสารเร่งซุปเปอร์ พด.3 ถ้าหาได้แล้วก็ใช้จากสารเร่งซุปเปอร์ พด.3 ได้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมานะครับก็คือเป็นสารเร่งซุปเปอร์ พด.3 1ซอง แล้วก็มีลำเป็นลำอ่อนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีลำอ่อนก็เราใช้ลำทั่วไปตัวนี้ครึ่งกิโล น้ำตาลทรายแดงอีกครึ่งกิโล แล้วก็มีภาชนะที่ใช้หมักมีน้ำเปล่าอีก 10 ลิตร แล้วก็มีฝาปิด สุดท้ายก็คือไม้คนนะครับ เราต้องคนน้ำตาลให้ละลายนะครับ สำหรับวิธีการทำนะครับเราก็จะเทน้ำตาลครึ่งกิโลเนี่ยเราจะเทลงไปใส่น้ำลงไป 10 ลิตรน้ำตาลที่ใส่ลงไปในน้ำเนี่ยเราก็จะใช้เป็นอาหารของจุลินทรีย์หรือเป็นอาหารของเชื้อราหลังจากที่เราเทน้ำตาลเสร็จแล้วนะครับเราก็คนให้น้ำตาลละลายก่อน หลังจากที่เราคนน้ำตาลแล้วเราก็จะเทสารเร่งซุปเปอร์ พด.3 เนี่ยลงไปผสมแล้วก็คนอีกทีหนึ่งนะครับปกติแล้วสารเร่งซุปเปอร์ พด.3 1ซองเนี่ยเราจะขยายได้ 20 ลิตร แต่พอดีเราจะทำ10 ลิตรนะครับแล้วก็ใส่ลงไปประมาณครึ่งซอง หลังจากนั้นเราก็คนอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับหลังจากที่คนน้ำตาลแล้วก็สารเร่งซุปเปอร์ พด.3 ละลายแล้วเราก็จะเติมลำนะครับลำเนี่ยเราจะใช้วิธีการโรยนะครับเราจะไม่คนนะครับทีนี้คือลำอ่อนเนี่ยเราก็ใช้เป็นอาหารเลี้ยงไตโคเดอร์มาหรือเลี้ยงเชื้อราที่เกิดจากสารเร่งซุปเปอร์ พด.3 เนี่ยครับเพื่อให้เขาขยายตัวนะครับโรยลำเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะปิดฝาถังเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการหมัก หลังจากนี้เราก็จะเก็บถังหมักไว้ในที่ร่มประมาณ 3-4 วัน เราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย หลังจากที่เป็นแล้วเราจะเก็บไว้ใช้งานอยู่ได้ประมาณ 1 ปีนะครับหลังจากที่เราหมักไปแล้วนะครับขั้นตอนการนำเอาไปใช้งานเนี่ยก็คือเรารอให้เป็นฝ้าสีขาวขึ้นมาเป็นลักษณะเส้นใยของเชื้อรานะครับถ้าเกิดขึ้นมาเยอะแล้วเต็มแล้วเราก็เอาไปใช้งานได้เลย นี่นะครับตัวอย่างที่พร้อมจะใช้งานแล้วนะครับลักษณะที่เป็นแล้วก็คือเขาจะเป็น ลักษณะเป็นวุ้นเป็นเชื้อราขาวๆด้านหน้านะครับหลังจากนี้เราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับวิธีการนำไปใช้งานนะครับวันนี้เราจะนำไปใช้ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าเราก็จะเอาน้ำเนี่ยไปผสมน้ำใส่บัวรดน้ำเลยในอัตราส่วน 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับส่วนลักษณะอาการที่เกิดทางใบนะครับเป็นพวกเชื้อราต่างๆราน้ำค้าง ราสนิมเราก็จะใช้วิธีการฉีดพ่นเราจะใช้อัตราส่วนที่ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรเหมือนกันครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่ถ้าท่านมีสารเร่งซุปเปอร์พด.3นะครับสามารถที่จะขยายแล้วก็ใช้แทนเชื้อไตโคเดอร์มาได้เลยนะครับเพราะว่าสารเร่งซุปเปอร์พด.3เนี่ยประสิทธิภาพค่อนข้างจะสูงมากแล้วก็ท่านสามารถที่จะขอได้ฟรีนะครับขั้นตอนการขยายเชื้อแบบนี้นะครับถ้าทำแล้วเนี่ยรับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ